นี่
เฮ้ย
คารวะห้องเช่า
เฮ้ยของเต้ ที่มึงเอามาไป ฮะ
ฮะ
เป็นอะไรเนี่ย
อ้าว
เท่าแก่
มึงพูดยังไงเนี่ย
น้ำลายมึง
คิดซะว่าเป็นพระพุทธมนต์ของหลวงพ่อคูณก็แล้วกัน
ถ้ากูขุบปากช้านะเข้าปากไปแล้ว
ก็มึงบอกกูไม่เท่าแก่กูไม่เท่าแก่มึงเนี่ย
เออดีแล้วดีแล้วงั้นเข้าไปเลยให้มันเรียบร้อยหน่อย
เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำอะไร
ทำไม
เสกวิญญาณอาเตียก่อน ชาวหวานใจก็หวานกักชาวหวาน ไอ้จ๋าอาจารย์ผ่าอาจารย์
ไปเลยเข้าไป
พูดธรรมดาก็พอแล้วเนี่ย
เฮ้ยทางนี้ทางนี้มึงไปทางนี้ดิ
นี่ นี่
ไอ้ยาชาวหวาน
ตัวอะไรเนี่ย
ไหว
ไม่แต่แล้ว
ไข่เดียว
ตัวอะไรเข้ามาในบ้านฉันเนี่ย
โอ้ไม่ใช่แล้วว่าต้องถามว่าเรือตัวอะไร
นี่บ้านกูนะเดี๋ยวไปถีบตกบ้าน
วักเล วักเลวักเลห่อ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 ไม่ต้องห่อกินที่นี่ เล่งแขกแม่ง
โอ้เล่นเองเลยหายปูเองเล่นเองด้วย
วักเลด้วยคุณหญิงบางโคโลโท
บานแย้ม
เฮ้ย
บางอะไรเนี่ย
บานแย้ม
ครับผมขออนุญาตนั่งเชิญค่ะขอบคุณครับ
นี่ บ้านกูกูต้องอนุญาต
ยึงมากกาเมื่อย
เป็นใครเนี่ย
เชิญนั่งเชิญนั่งครับวักเลด้วยโอ้มากังเลยมาแล้วก็
ค่ะ เอ้าเป็นอะไร
ขอเวลาหน่อย
ทำไม
วันนี้ตื่นเช้าด้วย
ไปไหนมาล่ะ
ทำอะไรครับ
ทำอะไรวะน่ะ
เฮ้ย นี่มึงทำอะไรเนี่ย
หลุกมา พอกาปี้กาเปล่าอะไร
มาเว้ยมาเว้ยเว้ย
สงสัยจะดีด
พอเจอตรงนี้ไปมาเลยดีดเลย
ไอ้เตา
ฮะ
ถามคุณนายดิ
ทำไม
300ไปกับกูเปล่า
ไปไหน
มึงจะเอากูไปไหนเนี่ย
ไหว ดุมาแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
มึงนี่ดูถูกกูใช่ไหมเนี่ยมึงหากูเป็นกะหรี่ใช่ไหมจะมาเสียเงินเสียทองมาออฟกูไปนะฮะ
ขอโทษด้วย
กูจะบอกให้เลยอย่างกูนี่ฟรีทุกราย
โอ้ ฟรีเว้ยฟรี วักเลครับ
เป็นใครมาจากไหนคะอยู่
อ๋อก็เนี่ยลูกไซ
อ๋อลูกชาย
อ๋อ
ลูกไซคงโตเลย
จำไม่ได้เหรอ
จำได้นี่พ่อเหรอเนี่ย
เอออันนี้เท่าแก่
แต่เนี่ย
เอาเท่าแก่
ครับ
มาจากเมืองเป่งลูกเลี้ยงอ่ะเป็นลูกบุญธรรม
เป็นเตี่ยของขวัญเองครับ
สงสารอี
อ๋อ
เนี่ยอยากจะมีเมียเราก็เป็นห่วงลูกชายอยากจะให้เป็นฝั่งเป็นฝา
ทำไม เดี๋ยวก่อนจะห่วงลูกชายเนี่ยห่วงลูกตรงนี้ด้วย
ไอ้ยา
มึงไม่ระวังเลย
ตาลือตาเรือก็จังไร
ไอ้บ้า มึงนั่นแหละมึงนั่งไม่ระวังอ่ะ
มึงนั่งให้เขาเห็นเองเนี่ย
ว่าทำธุรกิจไง
ทำธุรกิจอะไร
มันก็ต้องพกลูกคิกด้วย
อ๋อลูกเค้ก
ลูกคิก
อ๋อ
เอาไว้คิกหนึ่ง
อ๋อ
อยากให้ลูกชายเป็นฝั่งเป็นฝา
โอ้ยให้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
กะหรี่จะไล่น้องตายตาหลับสักที
อะไร กะหรี่อะไร
กะหรี่ปั๊บไงทำโรงงานกะหรี่ปั๊บอยู่เมืองจริง
อ๋อทำโรงงานกะหรี่ปั๊บเลยเหรอคะ
ครับนี่เป็นลูกชายคงโตเลยลูกหัวปีลูกหัวปี
ลูกหัวปี
ย่าเคยไล่กับต้มกล้วยทีหนึ่ง นี่ก็
ใช่แบบนั้นลูกหัวปีหมายถึงลูกคนแรก
ลูกคงแรกเลยนี่เป็นลูกชายเอาอย่างนี้นะว่าคุยกันง่ายๆเลย
ค่ะ
ว่าก็มีธุรกิจอยู่เมืองจริง
ทำอะไรเจอที่เมืองจีนน่ะ
ตอนนี้ให้เมียดูแลอยู่
ทำธุรกิจอะไรล่ะ
เมีย ทำอาชีพขายพรม
ขายพรมอ๋อพรมเช็ดเท้าเหรอ
มาจารี อยู่เมืองจริง
อ๋อ เมียมึงเป็นกะหรี่
ไอ้ยา อย่าเรียกว่ากาลี
ไอเรียกอะไรอ่ะ
เรียกใหม่เรียกให้ไพเราะ
เรียกว่าอะไรคะ
สถานีจอกหำ
มึงน่าเกลียดกว่ากูอีก มึงนี่
ไอ้ยาขอโทษเลยขอโทษเลย
มึงอะทุเรศกว่ากูอีก
ขอโทษเลยเป็นอย่างทุกทีเลยเร่งคอยจะจังไรเลย โอ้เดี๋ยวมันถึงเช้าเลย
เหรอ
เอาแย่
เอาเยอะ ไม่ได้ไม่ได้ หมายดีดดีดและดีดมากไปแล้วมึงอ่ะ
กูว่าหมดตัวเนี้ยตายก่อน
เอาอย่างนี้แล้วกันคุยเรื่องลูกกันดีกว่า
ค่ะ
เด็กมังลากังก็ไม่ต้องไปกีดขวางเอาอย่างนี้
ไอ้เอาไม่กีดขวางหรอก
คงรวยอ่ะ
ค่ะ
มีอะไรก็คุยกัน
อะไรนะ
มีอะไรก็คุยกัน
มีอะไรก็
คุยกัน
คุยกัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้พูดให้มันช้าๆสิตกใจหมดเลย
คงจริงอ่ะไปอยู่เมืองจริงหลายปี
อ๋อ
เด็กมังรักกังอ่ะ
ค่ะ
สิงสอดทองมั่งเรียกท่าไรเรียกมาเลยไม่อ้างที่หายช่างมัง
ไอ้ช้าอย่างนี้คุยกันได้คุยกันได้คุยกันได้
ทองเอาเท่าไหร่เงินเอาเท่าไหร่เรียกมาเลยไม่อ้างที่หายช่างมัน บางรวยมีอะไรคุยกันเลย
มีอะไร
คุยกันเลย
คุยกันเลยพูดช้าๆสิ
ถั่วเต้ม อยากให้ลูกมังมีเมีย
สินสอดทองมั่นเนี่ยฉันน่ะเป็นถึงคุณหญิงใช่ไหมล่ะ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงหน้ามรดกอ่ะมีเยอะมี
ทำไม มีอะไรมั่ง
ที่อยู่พัทยาติดริมทะเล
ติดริมทะเลขึ้นมาบนชายหาดเหรอ
ติดริมทะเลลงไปในน้ำเนี่ย
เน่กูไม่ต้องดำน้ำไปแบ่งที่ดินกับมึงเลยเหรอ
ไอ้ยาไม่ต้องห่วงนี่ที่แถวรักชาดา
มีที่แถวรัชดาด้วย
100 กว่าไร่
โอ้โห
ความยาว 100 กว่าไร่
รวย ความยาว100 กว่าไร่เลย
ความกว้างประมาณคืบกว่าๆได้
นี่
เลาะไปเรื่อย
ที่บ้านมึงนะมีแค่คืบกว่า
เลาะถนนไปเรื่อยเลยที่ว่าคืบกว่า
มึงจะบ้าเหรอ
เรียกมาเลยสินสอดเท่าไหร่เท่ากันชิบหายช่างมัน
เจ้า ก็ไปถึงคุณหญิงบานแย้มใช่ไหมคะจะเรียกแพง
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องเรียกแพงหรอกเพราะรวยอยู่แล้ว
เรียกไล่เรียกไล่
ก็เรียกไม่มากไม่มายสินสอดก็สัก ทองก็สักประมาณ200 บาทพอ
เป็นไรเฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว เป็นไร
พ่อแก ถึงขั้นปัดตูดไปเลยเหรอคะ
กูว่ามึงลอกกะหรี่อย่างเก่าเลยกว่า
มึงพูดอะไร
กะลีอะไรกะลี
เฮ้ยผมไม่เคยบ้า
ไปจีบแม่ค้ากะหรี่ปั๊บอย่างเก่าเลยกว่า
อ๋อ
คนขายกะหรี่ปั๊บไง
ไอ้ยา
ใจเย็นๆ
มังเท่าไหร่นะเอาเท่าไหร่
ที่เรียกเนี่ยมันเป็นเคส
อ๋อ
ต้องเรียกเยอะๆไว้ก่อ
ไล่ไล่เอาเงี้ยทองนะตกลงง่ายๆเลยเอาไป3
น ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ปิ๊บ
3 ปิ๊บ
3 ปิ๊บเอ๊ะไอ้เตา
โอ้
เดี๋ยวนี้มันปิ๊บเท่าไหร่วะ
อ๋อ ตามท้องตลาดเนี่ยนะ ราคาปลีกเนี่ยปี๊บละ75 บาท
75เดียว
แต่ถ้าราคาส่งเนี่ยปี๊บละ50 บาท
ปิ๊บละ50
ถ้า3ปี๊บนี่ราคาอาจจะลดอยู่นะ
อ๋อไล่
เดี๋ยวที่คุยกันนี่ทองอะไรคะ
ทองม่วง
จะบ้าเหรอ มันต้องไอ้ทองคำสิ
ไล่แล้วไม่ต้องห่วงแล้วจากการแล้วเงินเอาเท่าไหร่เงินเรียกมาเลยไม่ต้องห่วงชิบหายช่างมัน
เงิน ทอง200 บาทแล้วใช่ไหมเงินก็เอาไม่เยอะหรอกก็แค่สักประมาณ20
ครับ
ล้านพอ ไม่ขายลูกกินค่ะไม่ขายลูกกิน
20 ล้าน ในงานนี่มีถึง20 ล้านเปล่าวะ
ไม่ให้ล้านแบบนี้
ไม่ใช่ร้านแบบนั้น
อ่ะ
ไปเงินล้านน่ะเงินล้านน่ะ
เงินเอางี้เงิน20 ล้าน
ค่ะ
ผ่องส่งไล่ไหมเล่า
ผ่อน
ดาวสัก1,200ส่งสักเดือนละ40
ดาวสักเท่าไหร่
บาท ส่งสักจิกชั่วโคกไปเลย
มึงจะบ้าเหรอขอเมียนะ
ส่วนไอ้เนี่ยเรื่องหอก็ไม่ต้องสร้าง
เอามีอยู่แล้วเหรอ
เดี๋ยวเอายาคาน่ะทำการตอบให้มั่งอยู่ แหวนมั่งก็ไม่ต้องไปซื้อเพกมังแพง
อ๋อ
หูมุ่งอ่ะสู้เข้าไป ไล่เบิ้งกัง
ไอ้ยาวกูจำมึงได้
อ้าว
ไปแต่งแม่มึงนู่น
ไอ้ยาจะไปแต่งกับแม่ยังไงเล่า
ไป
ทำไม
แล้วเขาก็จะไม่เรียกกันทั่วโลกเหรอ
เรียกว่าอะไร
มึงนี่ ขวัญเนี่ยพาตัวอะไรมาหาแม่เนี่ยลูก
คุณหญิงครับ ขวัญต้องขอโทษด้วยที่ให้พี่ยาวปลอมตัวเป็นเถ้าแก่ เพราะว่าขวัญเนี่ยรักกับพิมพ์ใจมานานแล้ว
รีบเร่งเว้ยรีบเร่งเว้ย
ทำไม
ทำไม
อาตีง่วงแล้ว นั่งตาแรงอีกแล้ว
วันนี้รางวัลไม่ทะลุเป้า
นั่งง่วง
พิมพ์ใจกับขวัญรักกันมานานแล้ว ถ้าขวัญจะมาคนเดียวมันก็จะน่าเกลียด เพราะพ่อแม่ก็ตายไปหมด เลยให้พี่ยาวปลอมเป็นเถ้าแก่ ยังไงก็ขอโทษคุณหญิงด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่เข้าใจ อีกอย่างแม่เองก็ไม่ได้รังเกียจขวัญหน้าที่การงานก็ดี เอาอย่างนี้ไม่ต้องอะไรมาก ถ้าอยากแต่งกันจริงๆแม่ยกให้เลยลูก
จริงเหรอครับแม่ ถ้าอย่างนั้นอีกสัก7 วัน ขวัญยกขันหมากได้ไหมครับแม่
ได้สิลูก ไปหาพิมพ์ใจไปบอกพิมพ์ใจมันจะได้ดีใจ
ขอบคุณครับแม่ ไป
เฮ้ยไปเฮ้ยได้เรียบร้อยแล้ว
โล่งใจแล้วกู
ไป